มาครับมาครับ คลิปที่สามของวันนะครับ วันพุธที่สิบแปดตุลาคมปีหกหกนะครับ วันนี้มีแวนการ์ดออกตัวที่บอกเขาว่า ถ้าเกิดเอาแค่ชุดนี้ตอนนี้นะณตอนนี้เก่งโคตรโคตรเก่งที่สุดในสามโลกนะครับภาควีนะครับ ตัวนี้เลย v-btศูนย์แปด ขีดหนึ่งและ v-btศูนย์แปด
ขีดสอง
ขีดสอง กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เราได้รีวิว เราได้ระเบิดตั้นไปแล้วคลิปแรกของวันนี้นะ ของวันนี้ว่า กล่องละตั้นก็คือตั้นหนึ่งมียี่สิบสี่อย่างละยี่สิบสี่กล่อง เรามาดูสุ่มหลังกล่องว่าเหลือมีอะไรได้บ้างเราถามไปแล้วนะพอย้อนดูเอาแล้วอันนี้ก็รีวิวเรียบร้อยแล้ว ขีดหนึ่งเหนื่อยล้าต่อไปรีวิวขีดสอง
อ่า
มีอะไรบ้างเดี๋ยวนะนี่นี่ นี่ครับกล่องละร้อยห้าสิบวีอ๋อไปซูมข้างหลังไว้เฮ้ย v-bt ศูนย์แปดขีดสองใครที่จะอุดหนุนพี่นะครับใต้คลิปพี่มีลิงก์ครับ Lazada Shopee ตุ๊กติ๊ก ติ๊กตัก อ่ะ มีอะไรบ้าง คาเงโร่ยี่สิบสองใบแล้วก็ไดเมนชั่นยี่สิบสองใบแล้วก็เป็นไอ้น้ำวนออเดอร์นะครับ
อ่า อ่า normal order หนึ่งใบ
เอาออเดอร์ตัวนี้เอาไว้เล่นกับลิงก์พี่บอกในช่วงนี้นะตอนนี้นะ
เป็นหลัก
ไม่ต้องใส่ พวกนี้เวลาใครซื้อแยก clan ก็จะไม่ได้ normal ไปไม่ให้ พี่จะไม่ให้ออเดอร์แล้วเอาไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็คนที่ถามมานะครับคนที่ซื้อแยก clan ก็จะได้ตัวแรกกล่องในฟอยล์หนึ่งใบนะครับได้จากคาเงโร่นะ อ่ะเรามาดูว่า เริ่มด้วยคาเงโร่เลย พี่ยูได้แยกไว้นี่เหมือนเดิม พี่ยูมันเลือกนี่อันนี้บอกว่าเก่งอันนี้ไม่เก่งแต่ว่าจะก็จะให้ดูเป็นทางเลือก แล้วก็ ไดเมนชั่น เก่ง กับไม่เก่งเป็นทางเลือกเหมือนกันแต่แต่จะให้ดูครบทุกใบครับ แล้วก็ฟอสต่างๆนี่ นี่ในหนึ่งกล่องนะครับก็จะได้เอ้ย มันเยอะจังวะ
เฮ้ย
ฮะ
กล่องนี้เยอะเฮ้ยใช่เหรอ
ไม่ใช่ มึงมึงไม่แบ่งคาเงโร่ใช้อะไรวะ
อ๋อ อ๋อฟอร์ทั้งคู่อันนี้ฟอร์ทั้งคู่เลยเป็นอย่างนี้
ฟอส อ๋อ
ฟอร์ทั้งคู่ฟอร์ทั้งคู่
โอ้ยเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้พัฒนาว่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยขีดหนึ่งขีดสองแม่งไม่สนใจละให้อย่างละสองสามอันไม่สนใจสีไหนใครเล่นอะไรแต่นี้ขีดสองก็ให้ฟอสมา
อ่า
หนึ่งกล่องให้สี่ใบเหลือฟอสวันเนี่ย
อืม
รายการ
ตามตามตามสีเลย
ฟอสทูก็สี่ใบแล้วก็ออเดอร์อย่างที่บอกน้ำบนแล้วก็ควิกชิลหนึ่งใบทำไม
ครับ ครับผม
ใจไม่ถึงให้สองใบวะมันสองแคนนะเอามา
<laughs> ซื้อสี่กล่องก็ได้ไปสี่ใบนะ
เราเราไม่ได้เพมไม่ได้ไม่ได้สนามนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล่องตัวเสริมมันไม่ใช่ตัวเริ่มต้น
ครับ
แล้วก็ playmat สามร้อยเพิ่งออกเลยนี่คากิโร่ แล้วก็คาเงโร่อีกแล้ว สลิปบอกเลยว่าสวยของจริงมันสวยจังเลย
อืมสวยมากเลย
สองร้อยยี่สิบแล้วก็กล่องด้วยความยืดหยุ่นเหมือนเดิมนะ
อันนี้คือเซ็นเซอร์เนี่ยปิดตรงไข่พอดีเลยเนี่ย
เฮ้ยชิบหาย กูไม่สเตอร์ไอ้ฮิว
<laughs> อ๋อ
นี่ครับไป ไปไงหล่นไม่แตก
ดินดินได้ดินได้ยังไม่ตาย
สวยครับเพราะว่ามันยืดหยุ่นได้ครับนี่เห็นไหมจริงๆแม่งบางครับ ผมก็ไม่กล้าบอกว่าแข็งนะทุกอายนะเนี่ย มันยืดมันมันบางนะครับ แต่ก็ก็ได้นะมันก็เหนียวพอได้ แต่มันสวย แล้วก็ออก Buddyfight มาด้วยสองลายสองร้อยยี่ก็สองร้อยยี่เอาละไปอย่างรวดเร็ว เรามารีวิวเลยไหม มาไคโลตัวหน้ากล่องเราเป็นฟอยล์ครับ
อ่า ตัวหน้ากล่อง
เดี๋ยวเราให้ดูฟอยล์ก่อนโอ้โห
ฟอยหน้ากล่อง แต่ไม่ใช่สายหลัก
ฮิวดูนี่ฮิว
อ่าสวย
ต้อง
ระยิบระยับ
พี่บอกเลยเวลาลงไลฟ์ไปเนี่ย ไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์ขายของ ลงไลฟ์ปุ๊บเวลาไลฟ์เราไลฟ์แบบนี้ด้วยนะครับ อย่างนี้ทำแบบนี้ให้คู่ต่อสู้ดู
อ่า
มันอาจจะเห็นใจแล้วไม่ตีเราเธอเรา อ่ะมาตัวหน้ากล่องว่าไง
ดากอนิกเบรดมาสเตอร์โซเอ็นเก่งเหมือนกันสายนี้ก็เก่ง แต่สู้สายหลักไม่ได้นะ คอนแวนการ์ด
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันเสือกเอาฟอยล์ให้สายรองอ่ะ เจสเคลเอามา
ใช่ ฟอนต์ เอ้ย ฟอนต์อะไรแล้วคอนช่องแวนการ์ดใน turn คุณ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard unit นี้และ vision token ทั้งหมดของคุณได้รับ power บวกหนึ่งหมื่น
โอ้ยทุกตัวเลยเหรอ
อ่าตัวแต่ชุดนี้ไม่ได้ให้ vision token มาต้องไปหาชุดเก่า
เอา อ๋อชุดเก่ามาใส่นะโอเค
อ่าครับ แล้วก็ Active หนึ่งครั้งต่อ turn ทิ้งการ์ดบนมือสองใบ call Vision Token หนึ่งใบ ลงช่อง rear guard retire token นั้นเมื่อจบ
ไม่ไม่
turn นั้น
หันเข้ามาหันเข้ามา
ถ้าบนแวนอ่าถ้าบน rear guard ของคุณมีทั้งไวเวอร์สไตโดฮาและไวเวอร์สไตเกียรันอยู่ retire การ์ดทั้งหมดของคู่แข่ง
โอ้ย
อ่า Vision Token เนี่ย เอาบอกไว้ตรงนี้แล้วกันว่า มันจะมี power เป็นเกรดสามนะ power หมื่นสามที่เข้าหนึ่งแล้วก็สามารถ twin drive ได้แม้อยู่ในช่อง rear
อืม นี่ดิ
จริงจริงจริงแล้วก็
หลายเว้ยนี่สายลองเล่นมันงี้เลยวะเนี่ย
อ่าใช่ แล้วก็ Vision Token กับพวกไวเวอร์สไตอะไรพวกเนี้ย ต้องไปเอาจาก อี บี เลยนะพี่บอล
เอ่อ นะไวเวอร์สไปมัน
เติร์นเติร์นไอ้บอลเติร์น
อ่ะศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ผมก็ไม่มั่นใจนะผมเลยถามพี่บอลไม่มั่นใจว่า
เฮ้ยนี่มันชิริวเปล่าวะฮิว
ศูนย์หกหรือศูนย์เจ็ดอะ ประมาณนั้นประมาณแล้วต้องไปหาชุดเก่ามาเสริมอันนี้ก็จะไปเสริม
อ่ะ
อี บี ศูนย์หกหรือศูนย์เจ็ดนี่แหละ
เอาไว้ เอาไว้เล่นแบบว่าแก้เซ็ง
อ่ะโอ้มันเก่งมันเก่งมันไม่ใช่เด็กเล่นแก้เซ็งมันเพียงแค่เก่งสู้ดีเดอะคอนไม่ได้แต่ว่ามันเก่ง
เราเล่นเดอะคอร์สไงเราเล่นเดอะคอร์สเป็นหลักไง
มัน retire rear ทุกใบนะไม่โคตรเก่งเลยเนี่ย
โอ้แม่งผสมกันได้ป่าวะ
แล้วเรียก Vision Token มาตี
เฮ้ย
twin drive อีก
ถ้าเดอะคอร์สแม่งไล่ทุกใบได้ด้วยเป็นไงวะ
โอ้เก่งไป
มาเอาตัวลงเล่นกับอะไรนะ
อ่าอันนี้เช็คแล้วมันตัวเสริมมันอยู่ อี บี ศูนย์เจ็ด
อี พี ศูนย์เจ็ด ชุดหลักก็ อี พี ศูนย์เจ็ด
อ่าถ้าเราจะซื้อเล่น
เฮ้ยคุ้ม
The Cross อยู่แล้วเราก็ซื้อได้ตัวนี้ด้วย
เฮ้ยคุ้ม อี พีศูนย์เจ็ด
เก่งด้วย
พี่สั่งมาแล้วรีบริษัทเขารีด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
พิงเขียนหน่อยได้ปะ เขียนไว้ที่ฝาด้านในเหมือนเหมือนที่เคยทำ มาตัวต่อไปนี่พระเอกมาแล้ว
อ่าพระเอกมาแล้วแต่ไม่ foil Dragonic Overlord The Cross Active ในช่อง Vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn soul blast หนึ่งค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบที่มีชื่อแตกต่างกับการ์ดนี้ นำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul สับกองการ์ด unit นี้ได้รับชื่อและความสามารถทั้งหมดของการ์ดใบนั้นจนจบ turn ความสามารถที่สอง คอน Vanguard เมื่อคุณจะนับจำนวนการ์ดบนมือ ด้วยความสามารถของการ์ดจะนับว่าจำนวนการ์ดบนมือคุณเป็นศูนย์
น่ารัก
อ่าใช่ อันนี้เทคนี้ดีเทคนี้ดี
อ่ะ
แล้วก็เทคต่อมา คอน vanguard ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า drive ของ unit นี้จะไม่เป็นศูนย์หรือต่ำกว่า
คืออะไรได้ไม่เป็นศูนย์
คือ อ่ามันต้องยกตัวอย่างว่า ถ้าเกิดว่ามันเอา ดี เอ็น เข้า soul เนี่ย ดี เอ็น มันสามารถ
อ่า
stand ได้สองครั้ง
อืมอ๋อมันลดได้ใช่ไหม
แต่ว่าทุกครั้งที่ stand จะลบหนึ่ง
อ๋อได้ลบหนึ่ง
อ่า พอลบหนึ่งไปสองครั้งมันจะเหลือศูนย์ใช่ไหมทีสุดท้าย
อ่า
แต่ตัวเนี้ยมันจะทำให้เป็นหนึ่งตลอดชีวิต
ต่อมาก็ โอเคอย่างน้อยหนึ่ง
ใช่ครับ
บอลเดี๋ยวขับไปส่งไอ้ผิงมันด้วยบอล ดึกแล้ว ตีแล้วเนี่ยดูดิ พี่ให้ดูเวลาแล้วกันตอนที่ตีอะไร ดูพนักงานทำงานเลย ตีสอง เราจะบอกว่าวันที่สิบแปดนี่เราเข้าวันที่สิบเก้าใช่ไหมเอาไม่เป็นไรเราเริ่มอัดสิบแปด ต่อไปหมดยัง
แต่ไอ้สองสองสายเนี่ยมันจะยกตัวอย่างยากเพราะมันมีมันต้องยกตัวอย่างกับการชุดเก่าด้วย
อืม
เดี๋ยวเราตอน
เราสรุปว่าต้องใช้ชุดเก่าด้วยนะ
ต้องใช้ อี บี ศูนย์ เจ็ด เนี่ยอย่างน้อยใช้ อี บี ศูนย์ เจ็ด
บอลคาเงโร่ใช้ อี บี ศูนย์ เจ็ด แล้วใช้ได้อีก
อี บี ศูนย์ หก
อี บี ศูนย์ หก อี บี ศูนย์ เจ็ด มีทั้งคู่เลยตอนเนี้ย
อ่ะแล้วก็ บี ที ศูนย์ หนึ่ง
เจ็ดเค
T T
เจ็ดเค
สอง
อ่ะ ไม่มี บี ที ศูนย์ หนึ่งหมดอ่ะมาต่อดีกว่า
อ่ะต่อมาครับ
มีตัวนี้ฮิว
อีกนี้อีกอีกนี่เหรอ
มังกรอะไรวะพ่นใส่ขาตัวเองไม่ใช่
อีกอีกนี่ Lord Dragon auto vanguard หรือ rear guard เมื่อลงสนามดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ด แสดง Overlord The Cross จากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบแล้วนำขึ้นมือสับกองการ์ดโอ้เนี่ยเกินหน้าเกินตาชาวบ้านด้วยมีเปิดเปิดเจ็ดหาหาตัวหลักมาเลยอะ auto ช่อง rear guard เมื่อ vanguard โจมตี ถ้าการ์ดบนมือคุณมีสี่ใบหรือต่ำกว่า unit นี้ power บวกห้าพันจนจบ turn อันเนี้ยต้องบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่า The Cross มันอยู่ด้วยเนี่ย การ์ดบนมือเราจะถือว่าเป็นศูนย์ตลอดเวลาความสามารถตัวนี้จะติดตลอด ทุกครั้งที่ตีถ้าเราตีไปสามทีก็บวกหมื่นห้า
ไอ้คาเงโร่ที่เองบอกพี่ฮิวเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นพวกไอ้แฟรงค์มานั่งเล่นกันเนี่ยสรุปว่าลงทีหลังกลับชนะใช่ไหม
ครับ อ่าใช่เพราะว่าด้วย
ตอนตอนที่เราลงก่อนเนี่ยไม่ชนะเพราะอะไรเราติด
มีอยู่สองอย่างเงื่อนไขใหญ่ๆเลยนะ
อืม
อย่างแรกเลยคือ ตัวตัวเนี้ย The Cross อ่ะ มันจะได้รับเทคไม่ลบไดก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรดสาม
อ๋อต้องเกรดสาม
อ่าอันนี้คืออย่างแรกแต่อันเนี้ย
ก็อย่างที่สอง
ส่งผลไม่เยอะมากเพราะว่ามันจะต่างกันแค่หนึ่งไดถูกไหมอย่างที่สองเลยส่งผลเยอะมากที่ไม่เหมือนกับญี่ปุ่นเลยคือ
คือ
Quick Shield
ควิกชิลเราสองหมื่น
ใช่
ของญี่ปุ่นแม่งห้าพัน
ใช่
สองหมื่นนี่กันได้ได้กันได้เว็บหนึ่งเลยนะ
อ่าญี่ปุ่นเนี่ยใครเริ่มก่อนได้เปรียบเพราะได้บุกก่อนอาทิตย์ใครเป็นว่ามี
อ่ามา
Quick Shield มา
พี่เล่น
ทำให้ความได้เปรียบมันหายไป
แม่งวันนี้ ก็เพิ่งมาเห็นนะเล่นทีหลังแม่งชนะกันทั้งนั้นเลยนะ
อ่า เพิ่งมาเห็นตอนที่เล่นกันวันนี้นี่แหละ
อ่ามาหรือว่าร้านเราเล่นแปลกเอื้อ
เออไม่รู้
ต่อไปตัวเขียว
ทริ ทริทริดอททิหรือทิกทริสแคนนอนดราก้อน
ไอ้
Active Vanguard rear guard
อ๋อทริสถูกแล้ว
หนึ่งครั้งต่อ turn
มันบวชมาแล้วอาทิตย์
เขาหนึ่งนำ normal unit หนึ่งใบจาก drop กลับไปไว้ใต้กองการ์ด เลือก rear guard เกรดสองหรือต่ำกว่าของคู่แข่งหนึ่งใบ retire นำการ์ดถ้าการ์ดบนมือคุณมีสี่ใบหรือต่ำกว่าจั่วหนึ่ง
เขียนสองอันก็พอผิงไปเดี๋ยวมันดึกแล้ว
อ่าเหมือน อ่าเหมือนเดิม ถ้ามี The Cost เราจะถือว่าเป็นมือศูนย์ตลอดเวลาเราจะได้จั่วแน่นอน
ใช่แล้ว เงื่อนไขที่บอกว่ามือเราเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ตัดไป
อ่าถูกต้องครับ
หลอกหลอกว่ามีน้อย อ่ะ
<laughs> อ่ะต่อมา อันนี้จะเป็นของสาย Vision Token Dragon Dancer ฟาจะ คอน rear guard ใน turn คุณ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard unit นี้ power บวก ห้าพัน อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้ retire หมดอยู่แล้ว
ใช่ตัวนี้เล่นโคสายนี้นะ
อ่า ครับ แล้วก็ความสามารถต่อมา auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามดูห้าใบบนสุดจากกองการ์ด
เฮ้ย
แสดงไวเวิร์สไตโดฮาหรือไวเวิร์สไตเกียรันไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้น และนำการ์ดนั้นขึ้นมือสับกองการ์ดคุณ
ตกใจหมดนึกว่าวางเปิดห้าใบเรียงยังไงก็ได้
อืมอ่าอันนี้
<laughs> นี่มันออราเคิลนี่หว่า
ไวเวิร์สไตจะเป็นของ อี บี ศูนย์ เจ็ด นะ
อืม มา
อ่าต่อมา
เจ็ดหนึ่ง
Dragon Dancer โซจะ
อืม
เออ มีจัดจัดจ่ากันเลย auto rear guard เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งนำไวเวิร์สไตโดฮาและไวเวิร์สไตเกียรัน กี่ใบก็ได้จาก drop กลับเข้ากองการ์ดและสับกอง unit นี้ได้รับ power บวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่ถูกนำกลับกองเนี่ยด้วยความสามารถนี้จนจบ turn อ่าคือสายเนี้ยมันจะต้องใช้สองตัวนี้เป็นหลักเยอะมาก แล้วคู่ต่อสู้อะถ้ามี retire เขาก็จะเล็ง retire สองใบนี้ประกอบ
เฮ้ยทำไมออกสายรองมาหลายใบยังวะ เล่นสนุกดีนะเอามา
อ่า อันนี้ต่อมากลับมาสายหลักแล้ว Heat Shot Dragon อ๋ออันเนี้ยสองสายสองสายเนี้ยออกพอๆกันเลย
อืม
Heat Shot Dragon auto vanguard เมื่อลงสนามทิ้งมือหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบความสามารถที่สอง auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้เกรดสามถ้า unit ที่ถูก boost เนี่ย stand อยู่ stand unit นี้ เอามาไว้เล่นกับ The Cross เลย คือ The Cross มัน stand ตีได้สามทีใช่ไหม stand สองทีตีได้สามที
ใช่
ตัวนี้ stand ตามมา boost ต่อเรื่อยๆใช่ครับ
ไอ อันนี้ตามเรื่อยๆเลยเหรอ โอ้ก็เพิ่มไปพลังเท่าไหร่วะดูนี่
เอาทัน
นี่โอ้ยแปดพันด้วยมึง เขาเรียกอะไรนะ แปดพันที่คือ กินใบพอดีอะไรนะ
ไม่ก็ไม่ปัดเศษนะ
พอเสร็จไหม
เพราะเศษส่วนใหญ่มันจะลงเลขสองกับสามใช่ไหมมันก็เลยต้องเป็นห้า
อ่าแล้วถ้าเกิดหมื่นสองมันหมื่นสองมันสองหมื่นอ่ะ
แปดเจ็ดห้าเจ็ด
เห็นไหมปัดเศษ
แต่ไม่มันพลังมันหมื่นสามไง
อาเฉียหมื่นสาม
มันบวกไปพันเป็นสองหมื่นหนึ่งมันเลยไม่ปัดเศษขาดไปอีกหนึ่งพันหรือสองพัน
เฮ้ยก็ปัดดิหมื่นสาม
อ่ะมันมันมันปัดห้าพันอยู่แล้วแต่ว่ามันยังติดเศษอยู่ไง
เออ
มันไม่ใช่
ได้ติ่งมาอีกห้าพันเว้ย
<laughs> อะไรทีที่ติดแล้ว
เอากลับไปกลับไป
อ่ะต่อมา ลาวาโฟดากอนคอน vanguard rear guard ใน turn คุณถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีจำนวนมากกว่า rear guard คู่แข่ง unit นี้ power บวก ห้าพัน ความสามารถที่สอง auto vanguard rear guard เมื่อลงจากมือดูห้าใบสุดจากกองแสดงเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้นนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือสับกอง ถ้านำขึ้นมือหนึ่งใบทิ้งมือหนึ่งใบ
อันนี้สายไหนเนี่ย
อันนี้ใส่ได้ทั้งสองสายต้องใส่ไม่อ่ะขอพูดอย่างนี้ดีกว่าต้องใส่ทั้งสองสาย
ต้องใส่ไหม เอาตัวนี้เหรอ
ใช่
โอ้ยเก่งเว้ยตัวนี้ตัวตัวหาของนะ
ใช่ครับใช่ แต่ว่าถ้าเราเล่นทั้งสองสายเลยใช่ไหมเราต้องสลับเอา <laughs> ถ้าไม่ซื้อเพิ่มก็สลับเอา
ไม่ไรสลับเอา save
ใช่ใช่
แต่ถ้าไม่อยาก save ก็ซื้อพี่ได้ครับซื้อผ่าน Shopee Live นะครับไลฟ์พี่ไลฟ์สองทุ่มไอพี่ไลฟ์เที่ยงถึงพี่ไลฟ์เที่ยงนะครับกับสองทุ่มนะครับลดครึ่งราคาเลยลดจริงๆด้วยสูงสุดลดร้อยห้าสิบ แต่ไม่ได้ลดค่าส่งนะ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มผมหยิบมาให้แล้วคราวนี้
เอา เอาเว้ย แล้วก็เป็น
แล้วก็คีสามหมื่น
มันเป็นพิทักษ์ด้วย
ใช่ครับใช่
ถ้าเกิดเลือกตัวนี้ลงหนึ่งสมมุตินะเลือกหนึ่งใบจะเลือก พี จี ได้แค่ใบเดียวลง
อ่าถ้าใส่มาหนึ่งใบ พี จี ก็จะถูกตัดออกหนึ่งเหลือสาม
อ่าละถ้านี่สี่ใบ
อ่าครับ
พี จี ก็อดนะครับ
ครับ
อ่าต่อไปจะเป็นตัวที่พี่บอกว่า ไม่เก่งหรือว่าเป็นทางเลือกนะ
อันนี้คางเงเนี่ยอันนี้ผมคัดมาเฉพาะตัวที่ผมใส่ในเด็กเลย
หืม อ้าวเหรอ
ตัวที่ไม่ได้ใส่ก็คือไม่ได้คัดมา
อ่าพากันดูกันปุ๊บ
แต่ว่าก็ใส่ก็ไม่ผิดแล้วแต่ชอบจะอยู่ที่ความชอบ
พอดูนะ จัดให้พี่หน่อย โอ้ยตัวนี้สวยเว้ย ถ้าเป็นฟอยล์ก็น่าจะสวยนะตัวนี้ เนี่ย
อืม
ดาบเพียบเลยมึงไฟตึม
ใช่ใช่
โอ้ยคาเงนี่แม่งออกไฟไฟแดงๆส้มๆถ้าเป็นฟอยล์นี่แม่ใจ เจ๋งไปเลย
วิบวับวิบวับ
ยืมคำพี่บอลมาแป๊บได้ไหม จ้าบว่ะ พี่บอลแม่งยังพูดคำนี้อยู่เลยเมื่อวานเนี่ย ไอ้ผิงก็หัวเราะจ้าบว่ะ
สื่อมาจากยุคไหน
จ้าบแม่งสิบสิบกว่าปีอะ สิบ สิบห้าปีถึงยี่สิบปีเลยอะ อ่ะดูกันไป นี่วูล์ฟเวอรีนไม่ใช่ หน้าเหมือนวูล์ฟเวอรีน แมวน้อยน่ารัก แมวหรือหมาวะ
ดูไม่ออกอาจจะเป็นสัตว์สักชนิดหนึ่ง
อันนี้ดูไม่ออกว่าเป็น กิ้งกือหรือว่าตะขาบแต่แรด มังกือครับพี่อ่าต่อไปก็เป็นทิกนะครับ
ครับ
นี่ คริแล้วก็ draw ดอไม่ใช่ พี จี นะครับเป็นดอปกติ
อ่าเมื่อกี้ก็คีย์นะที่โดนโยนแบบนี้
อาคีนะครับ พี่ดูแต่รูปลืมดูแล้วไม่เนี่ย ไม่ยอมให้ดูเหลืองดูเมื่อกี้นี่อ่ะ ก็เป็นหิน ฮิวนะครับ
ครับว่าไงครับ
อืม วันวันเนี้ยเด็กๆแม่งเรียกแต่ฮิวฮิวฮิว
บางคนมีคำหยาบอยู่ด้วยนะ ว่าเขาอย่างนั้นทีแล้วก็สะดุ้งที
เดี๋ยวมาครับ ไอ้เฮียมเอ้ยหิว <laughs> อ่ามาต่อไปเป็น
อ่า
ไดเมนชั่น นะครับ เราเลือกไว้แล้ว
ไดเมนชั่นที่สายหลักเก่งอ่าสายสายรองเก่งกว่าสายหลัก
ฮะแล้วนี่สายอะไรเนี่ย
อันเดียวตัวนี้สายหลักตัวบน
อ๋อมันอยู่รวมๆกันเหรอ
ใช่ใช่รวมๆ
อ่ามาลองดู
อ่าตัวแรกเลยสายหลักฮีโร่อวกาศผู้ยิ่งใหญ่แกนแกรอบ auto เมื่อ unit นี้โจมตีออกผลความสามารถข้างล่างทั้งหมดตามจำนวน critical ของ unit นี้ สองหรือมากกว่า rear guard แถวหน้าของคุณทั้งหมด power บวก ห้าพัน จนจบ turn สามหรือมากกว่า rear guard แถวหน้าของคุณทั้งหมด power บวก หนึ่งหมื่น จนจบ turn สี่หรือมากกว่า
เชี่ย
rear guard แถวหน้าของคุณทั้งหมด critical บวกหนึ่งจนจบ turn แล้วก็ความสามารถต่อมา active หนึ่งครั้งต่อ turn ช่อง vanguard นะ counter blast หนึ่ง unit นี้ critical บวกหนึ่งจนจบ turn บ้าคีเหมือนกันเลยคนบ้าคีเลย
อย่างน้อยสองคีย์นะเนี่ย
แต่ wave มันจะไม่เท่าอีกสายหนึ่งเขาเลยนิยมเล่นอีกสายหนึ่งมากกว่า
นี่อันนี้ อันนี้เช็คกี่ได้วะสูงสุด
อันนี้ ก็สองไดนั่นแหละเท่ากัน
ไอ้คนละแคนนี่วะ
เพียงเพิ่มแค่คีย์ไงจริงๆน่าเพิ่มได
อ่าต่อไป
อ่าอันนี้แหละสายที่เก่งที่สุดของ Dimension
คือสายรอง
สายรอง
แล้วทำไมมึงเรียกสายรองมันเก่งกว่าไม่ใช่สายหลักเหรอ
ไม่ใช่
เอามา
งงเวนสุดยอดเทพกายทมินบัตรแบล็ก
ไก่
ไอ้กายทมินบัตรแบล็กนี่เอง active vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn เขาหนึ่ง unit แถวหน้าของคุณสามใบ power บวกหนึ่งหมื่นจนจบ turn
อืม
ความสามารถต่อมา auto vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ แสดงเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้นนำขึ้นมือสับกองการ์ดคุณ ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า จ่ายค่า cost ทิ้งการ์ดจากมือสองใบ ride การ์ดเกรดสามที่ไม่ใช่ตัวมันอะ
อืม
จากมือคุณหนึ่งใบในสภาพ stand
เอาตัวไหนก็ได้เหรอ
ตัวไหนก็ได้ และ unit นั้น power บวกหนึ่งหมื่น drive ลบหนึ่งจนจบ turn ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวมัน
อืมเก่งเว้ย
อ๋อแล้วถ้า ride มาก็จะได้ force ของตัวที่ ride มาด้วยนะ
อืมแต่ตัวที่ร้านไม่มีฟอสแต่
อืม
อันนี้มีเนี่ยว่ะ
มีมีตัวมัน
เอาเดี๋ยวนี้ภาควีมีกันหมดนะ
น่าจะมีมีกันเกือบหมด
ต่อไป
อ่ะต่อมาเป็นเกรดสอง
อือหือหุ่นมึงอลังการมากเลยเนี่ย
ของอันนี้ของสายหลักนะ ฮีโร่อวกาศ แกรนโวเรอร์เมื่อลงสนามในช่อง rear guard เขาหนึ่ง soul blast หนึ่ง unit นี้ power บวกหนึ่งหมื่น จนจบ turn ถ้าฮีโร่อวกาศผู้ยิ่งใหญ่แกนกระรอบเนี่ยอยู่บนช่อง vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ vanguard หนึ่งใบได้รับ critical บวกหนึ่งจนจบ turn
นี่ครับ บวกคีอีกแล้วนะครับ
มาเพิ่ม cri ให้ van นี่แหละ
เร็วเฮ้ยถ้าเกิดมีสองใบเพิ่มสองคีย์ไหม
ก็ตามนั้นครับ
แบบนั้นนะ
มันเป็น text auto เมื่อลง
แล้วเกิดมีสี่ใบลงข้างล่างไปสอง
ลงสี่ใบ
ลงหนึ่งสองสามสี่เพิ่มแม่งเลย
ตามนั้นมีบ้านพอ
พวกพีจีมา
มีบาร์พอก็ตามนั้นเลย
เอาไป
อ่ะ ต่อมา ฮีโร่อวกาศ แกนไซ
ตัวนี้มี My Turn ใช่ไหมบอล
ใช่แล้ว
นี่ใครอยากบ้าฟอยก็ไปซื้อ My Turn พี่ได้ก็ไปละสามเสียบ
คอน rear guard ใน turn คุณ ถ้ามี unit เกรดสามหรือสูงกว่า unit นี้ power บวกห้าพัน auto vanguard rear guard เมื่อลงจากมือ ดูห้าใบบนสุดจากกอง แสดงเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบนำขึ้นมือ สับกองการ์ดนำการ์ด
หันเข้าใหม่หันเข้าใหม่
อ่า ถ้านำการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบเนี่ย ทิ้งมือหนึ่งใบ ก็ตัวหาสามทั่วไป
เหมือนเดิมเฮ้ยมีทุก clan ศูนย์แปดนี่มีทุกทุกเวอร์เลยทุก
อ่ามี
clan เลยหน่อยนะ
อืมใช่มีตั้งมีตั้งแต่อี
ไอตัวหาสามเนี่ย
บี สิบสี่ แล้วครับ
อืม
ต่อมาหุ่นยนต์ต่างมิติไดแจ็คเกอร์ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีหรือ boost retire unit นี้ vanguard ของคุณหนึ่งใบ ได้รับ critical บวกหนึ่งจนจบ turn
สั้นๆโบกคิ
ใช่แล้ว
เจ็ดเคียวเดี๋ยวนะ
ใส่ได้ทุกสายใบเนี้ย
เมื่อกี้ตัวโบกคิอยู่ไหนวะ
อ่าตัวนั้นบวกคีใช่ครับ
ไอตัวนี้ใช่ไหม ไอนี้ก็โบกคิ
ใช่ บวกแต่คีอย่างเดียวเลย
เจ็ดเคียว
เล่นฟอร์วันไป
เข้ามาตอนจิ้มหรือว่าไงวะ เข้ามาจิ้ม
เมื่อเมื่อโจมตีเสร็จหรือว่า boost เสร็จ
อ๋อบูทบูททีหลังได้นะตัวนี้
ได้ได้ครับ
แล้วแต่เลือกทางเลือกเอามาต่อไปมึงใหญ่กูรู้นะมึงไม่มีมึงไม่มีพีจี
หุ่นยนต์ต่างมิติไดสคูเปอร์ auto เมื่อถูก ride ทับ ดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ แสดงเกรดสามหนึ่งใบ และนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือสับกองการ์ดคุณ ความสามารถที่สอง auto rear guard เมื่อลงสนาม vanguard เกรดสามหนึ่งใบจะรับ power บวกห้าพันจนจบ turn
ไม่ต้องทิ้งการ์ดด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ต้องทิ้ง
เฮ้ยมาแปลกเว้ยคนอื่นก็ต้องทิ้ง
แต่แต่มันยากไงต้องถูก ride ทับ ทับได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งเกม
อืม อ่ะนะต้องเป็นแบรนด์เท่านั้น
หุ่นยนต์ต่างมิติโกไบเกอร์ auto rear guard เมื่อลงสนาม rest unit นี้ vanguard หนึ่งใบ power บวกหนึ่งหมื่นถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสาม stand unit นี้ ก็ทำให้เสียอะไรเลยบวกหมื่นจนจบ turn เลย
ใช่แล้วต่อไป
อ่าใบนี้ชอบมากเลย หุ่นยนต์ต่างมิติไดไจโร
ไหนวะ skill มันเนี่ย
auto เกิดในช่องการ์ด เมื่อลงสนามในช่องการ์ดนะ retire unit นี้ vanguard ของคุณหนึ่งใบได้รับ power บวกห้าพันจนจบ turn
retire แล้วบวกห้าพันเหรอ
อืมแต่บวกห้าพันนี้จนจบ turn นะ
อืม
อนาคตต่อไปการ์ดข้างหน้านี่ก็ห้าบวกห้าพันห้าพันห้าพันตลอดแล้วนะ
อืมอ่าต่อไป
เหมือนได้ trig ครึ่งหนึ่ง
ตัวเริ่ม
อ่ะตัวเริ่ม
โอ้ยโยแล้วก็ทิกที่เป็นพิทักษ์
แล้วก็ พิทักษ์
เป็นคาเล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 
คีสองพันเอ้ยคีสามหมื่น
เนี่ยนะครับกาดได้สามหมื่นนะครับ
โอ้โทษทีโทษที
หืม
vision token ให้มาเหมือนกัน แต่ว่าผมมันไปอยู่ข้างหลัง ไดเมนชั่น Police ผมเลยไม่เห็น
อ้าวแก้ไขนะครับ นี่ได้โทเค็นมานะครับ
ครับแก้ไขครับแก้ไขครับ อันนี้ก็น่าจะอยู่หลัง ไดเมนชั่น เหมือนกัน
ครับ
อ่า นั่นไงเอาขึ้นมา
พี่ของพี่กับพี่วิวแยกชุดกันพี่กับพี่วิวเอามาเราตัวที่เราก็ไม่ได้อ่าน skill ให้ฟังนะเราใครอยากดูก็ pause และขยายดูอะไรนะครับ โอ้โห อย่างที่พี่บอกนะครับพี่จะโชว์ให้ดูทุกใบอย่างนี้นะครับ วันนี้พรุ่งนี้เรายังจำได้ว่าอะไรอยู่ชุดไหนแต่เมื่อไหร่ที่จำไม่ได้ครับคนที่เข้ามาดูคลิปพี่นะครับก็จะดูกลางเลยเนี่ยเห็นไหม อ๋อตัวนี้อยู่ชุดนี้นี่เอง ดูท้ายๆคลิปอะครับ นี่มันโกไลตันนี่หว่าเนี่ย หุ่นยนต์ไฟแช็กใครเคยดูบ้างสมัยเด็กๆเลยนะพี่เนี่ย อ้าวใครอยากดูก็พอสเอานะครับความสามารถ แม่ออกแบบซะสวยเลย ไม่มีส้งติงอะไรเลย ดูดิ ออกแบบซะสวยเลยสวยนะเรียบๆแต่ไม่เรียบ แล้วก็เป็น พริ
ทิกเกอร์ ครี
พริ ดอล
ดอ
แล้วก็ฮิน
อ่าน่าน่าจะให้มาเหมือนกันหมดเลยอืม
ฮิวนะครับฮิว เหมือนเดิมเลยเหมือนกันหมด
สามครีหนึ่งดอหนึ่งฮิว
มองเห็นไหม แล้วก็นี่นะ เราก็จะได้ออเดอร์วางนี้แล้วกันนะที่มันเต็ม
อ่า น้ำวนน้ำวนได้คุกชิล
ได้ควิกเชียล แล้วก็ได้
ฟอร์สสี่ใบฟอร์สวันสี่ใบฟอร์สทูสี่ใบ
วันวันสี่ใบ วางแม่งตรงนี้วะ พอดีเว้ยเห็น ห้าสี่ใบ โอเค เดี๋ยวนะ ขยับไปนิดจะได้เห็น อืม เยอะเหลือเกิน เอาละ ครบถ้วนกระบวนความ ก็ผ่านจบไปนะครับคลิปที่สามของวันแม่งโคตรเหนื่อยเลยวันนี้
ครับผม
ทั้งแพ็คของไม่ได้นอนพี่ด้วยโอ้ ไอ้ดูยังสวยอยู่เลยสายรองใช่ไหมฮิวตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่สวยๆอ่ะเป็น v-bt08 นะครับขีดสอง กล่องละร้อยห้าสิบแล้วก็ขีดหนึ่งก็ร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
ใครที่อยากจะอุดหนุนพี่นะครับใต้คลิปนะครับมีลิงก์นะครับ Shopee Lazada TikTok แล้วก็เพจก็มานั่งคุยกันช่วงที่พี่ไม่ค่อย ลูกน้องออกไปอีกหนึ่งคนครับ ไม่ค่อยได้ตอบเพจเลยพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์นะครับ ของถูกนะครับผ่าน Shopee ไลฟ์พี่จะไลฟ์ไลฟ์สดนะครับพูดง่ายๆไลฟ์สดตอนเที่ยงนะครับแล้วก็ตอนเที่ยงถึงบ่ายกว่าๆแล้วก็ตอนสองทุ่มถึงสี่ห้าทุ่มเลยครับยาวเลยครับ ลดราคานะครับซื้อผ่านไลฟ์เนี่ยลดครึ่งหนึ่งเลยนะครับ สูงสุดลดร้อยห้าสิบ เอาละครับขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนกันไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ฮิวด้วย